อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับในช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีไม้ชนิดหนึ่งขึ้นมาเฉพาะช่วงหน้าฝนนี้ไปดูความสวยงามกันหน่อยนะครับที่พิษณุโลก
ค่ะเป็นสีชมพู
ใช่ครับก็จะมีดอกลิ้นมังกร
ค่ะ อืม
สีชมพูสดนะครับออกดอกเบ่งบานแล้วปีหนึ่งครั้งเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเจอเยอะบริเวณน้ำตกร่มเกล้าภราดรนะครับก็สามารถไปดูไปถ่ายภาพได้เลยนี่ดอกสวยงามแบบนี้นะครับก็ถ่ายภาพคู่กับดอกลิ้นมังกรสีชมพูได้ส่วนใหญ่เนี่ยคือความสวยงามเพราะว่าคือเขาเลือกที่ขึ้นนะฮะคือถ้าไปขึ้นตามทุ่งหญ้าอะไรตามปกติ วิวมันก็อาจจะไม่ได้สวยขนาดนี้ถูกไหมฮะมันก็อาจจะเหมือนดอกไม้ทุ่งดอกไม้แต่เนี่ยพิเศษเพราะว่าฉากหลังเขาต้องเป็นน้ำตกไง
ค่ะ
นี่คือความพิเศษของที่นี่ฮะ
สวยสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ปกติดอกนี้เนี่ยจะมีสีขาวกับสีส้ม
ถูก
แต่ว่าที่นี่มีสีชมพูให้ได้เข้าชมกันด้วยนะคะ
ครับ แล้วก็ไม่ไกลนะฮะ
ค่ะ
ถามว่าโอ้ยต้องเดินป่าลุยเขาอะไรขึ้นไปหรือเปล่ากว่าจะถึงน้ำตกเอาจริงๆเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่นี่บอกว่าห่างจากถนนสายหลักเข้าไปแค่200 เมตรเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
ส่วนขอไปไอตัวน้ำตกเนี่ยห่างจากถนนหลักเนี่ยประมาณ200 เมตรแต่ถ้าเป็นจุดชมดอกลิ้นมังกรสีชมพูอีกจุดหนึ่งที่อุทยานนี้นะหินร่องกล้าเนี่ยนะฮะจะอยู่ชั้น 5 ของน้ำตกหมันแดงคือมี2จุด
ค่ะ
จุดแรกเนี่ยเดินไม่ไกลนะครับแต่น้ำตกอีกจุดหนึ่งก็มีดอกลิ้นมังกรเหมือนกันแต่อันนั้นเนี่ยอันนั้นต้องลุยป่าฝ่าดง นะเพราะว่าต้องเดินประมาณ3 กิโลเมตรอันนี้เราก็ไม่ต้องไปไกลถึง3
อื ม
กิโลเมตรเนาะเอาจุดแรกก็พอจอดรถแล้วเดินสัก200 เมตรอันนี้สำหรับคนที่ข้อเข่าไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ
นะฮะดอกลิ้นมังกรที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยถือว่าหาชมได้ยากนะครับเพราะว่าที่นี่สีชมพูสดต่างจากดอกลิ้นมังกรทั่วไปที่ออกส้มกับขาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปได้ช่วงต้นเดือนกันยายนก่อนที่ดอกจะร่วงโรยไปตามฤดูกาลนะครับส่วนใหญ่ก็จะขึ้นตามน้ำตกอย่างที่บอกนี่แหละครับ
ค่ะ สวยจังเลยนะคะน้ำตกก็สวยค่ะ
ครับต้องเดินนิดนึงนะ
อา <laughs> อย่างในภาพเลยนะคะน่าสนุกค่ะ
ครับ